หลวงตาก็จะเล่าเรื่องของหลวงตาให้ฟังถ้าจะพูดความลึกลับเนาะที่จริงมันไม่ลึกลับหรอกแต่จะเป็นความลึกลับที่คนไม่รู้ซึ่งเป็นเรื่องลึกลับแต่คนรู้จะไม่ลึกลับเข้าใจไหมฮะ ใช่เพราะว่าเขาว่าหลวงตารู้โลกรู้ มึงอย่าให้กูรู้แล้วกันเพราะว่ากูไม่มีเก็บอะไรไว้เข้าใจไหมนะกูไม่ค่อยกูพูดออกไปหมดไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เนี่ยพูดรู้อะไรก็พูดออกหมดมันก็เลยไม่ลึกลับสำหรับหลวงตา มีเมื่อสี่ปีที่แล้วมีพระองค์นึงเขามากราบหลวงตาทีนี้เขาบอกว่าเขาว่าพระอยู่ช่องเม็กนี่เป็นพระอนาคามีองค์นึงเขามากราบเราเขาหาว่ากูนี่เป็นพระอนาคามีเขาว่าอย่างนั้นกูเลยถามว่าเอางั้นงั้นท่านก็เป็นพระอนาคามีถ้าไม่เป็นพระอนาคามีท่านก็เป็นพระอรหันต์ บอกไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพระองค์นั้นอ้าวแล้วท่านรู้ได้ยังไงเขาบอกว่าหลวงปู่อยู่ที่สกลนครท่านบอกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นพระอนาคามีหลวงปู่ไหนกูบอกชื่ออะไรวัดอยู่ตรงไหนทำไมรู้ดีนักกูว่าอย่างเงี้ยตัวเองกูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นอะไร ทำไมมารู้จักกูขนาดนั้นเลยฮะกูจะไปกราบว่างั้นทำไมอ่ะหลวงตาบวชมาเนี่ยเนาะเอาอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์แค่เป็นพระโสดาบันหลวงตาก็ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าจักรพรรดิแล้วไม่ต้องเป็นอนาคามีหรอกหลวงตาก็ว่าอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่บอกชื่อทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเมื่อคืนนี้หลวงตาฝันฝันว่ามีคนมาบอกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นพระอนาคามีในฝันหลวงตาก็เลย
หลวงหลวงตาอนาคามี คืออะไรอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันกูก็จะมา เขาว่าพอดีเราก็ว่าเออก็มีเรื่องก็เลยพูดถึงเรื่องเก่าให้ฟังก็มีคนมาพูดอย่างนี้หลายคนหลวงตาว่าอ่าทำไมยกย่องหลวงตาขนาดนั้นตัวหลวงตาเองยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมเขาถึงรู้ขนาดแสดงว่าเขาเก่งมากแล้วเพราะว่าวันนี้พอหลวงตาฝันเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ค่อนแจ้งก็เลยมาเล่าให้ครูบาทีฟังเนาะทนายฟังครูบาฉายด้วยว่าเฮ้ยทำไมหลวงตาฝันว่ามีคนมามาบอกว่าหลวงตาเป็นอนาคามีแสดงว่ามีหลวงตาก็พูดแค่นั้นแหละแต่พอสายๆมามีคนหนึ่งมาบอกพวกนี้ว่าหลวงตาเป็นอนาคามี แล้วก็หลวงตาอีกกี่วันนะจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ไม่กี่วันเขาว่าอู้หูดีใจมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมบางคนนะเขาก็มีความคิดที่เป็นกุศลหลวงตาไม่ได้ประมาทความรู้ของคนอื่นพูดถึงแต่หลวงตาไม่รู้แต่รู้ว่ามันไปฝันตรงพอดีว่ากูฝันค่อนข้างแม่นก็เลยบอกว่าบางทีเนาะคิดว่าตัวเองรู้รู้ว่าตัวเองหลงเนี่ยมันต่างกันส่วนมากหลวงตาก็จะไม่รู้จักคนอื่นมากจะรู้จักตัวเองมากกว่าครูบาอาจารย์จึงแนะนำว่าให้หลักให้รู้จักตัวเองใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้รู้จักคนอื่นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละคือผู้มีสติคือผู้ไม่ประมาทผู้ไม่ประมาทผู้มีสติคือผู้ไม่ประมาทเป็นผู้ที่เจริญถ้าไปรู้จักข้างนอกมากๆเราก็จะลืมตัวพอการลืมตัวของเราเนี่ยแหละนั่นแหละจะเป็นการสร้างตัวสร้างอัตตาขึ้นมาถ้าเราอยู่กับตัวรู้สึกตัวผู้รู้สึกตัวจะเป็นผู้ไม่มีตัวก็จะทำลายตัวไปเรื่อยๆทำลายไปเรื่อยๆจนอยู่กับตัวมากๆก็เลยเป็นผู้ไม่มีตัวก็เลยสักแต่ว่ารู้ข้างนอกก็ เข้าใจไหมอย่าไปรู้มากเราไม่ได้ทำลายตัวรู้หรอกแต่ทำลายความอยากรู้คือตัณหาความอยากเหมือนการกินเนี่ยไม่ใช่กิเลสนะความอยากกินต่างหากที่เป็นกิเลสคือตัณหาเพราะฉะนั้นให้มีสติเจริญสติต้องแยกแยะให้ดีว่าศาสนาพุทธหรืออริยะคำว่าอริยะจริงๆเนี่ยไม่ใช่ผู้วิเศษให้แยกให้ดีเป็นผู้รู้นะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งศรัทธาหรือความเชื่ออย่างเดียวต้องบวกด้วยวิริยะเห็นไหมเห็นไหมพละห้านะศรัทธาวิริยะแล้วก็ศีลนะสติปัญญานั่นเห็นไหมพละศรัทธาก็คืออินทรีย์บ่มเพาะความอดทนมีขันติมีอินทรีย์วิริยะคือความเพียรสตินะสมาธิเห็นไหมปัญญาเพราะฉะนั้นการมีสตินี่เองจะมีความเพียร ไม่ต้องรู้มากหรอกรู้น้อยๆก็พอจะขอให้รู้สึกตัวจำไว้นะมีคำถามไหมจัน
มีคำถามนะคะ จากพ่อน้องใจดี ถามว่ากราบนมัสการเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรเป็นจิต
ไม่ต้องไปรู้ก็ได้ว่าอะไรเป็นจิตเหมือนคนบอกจะตั้งจิตไว้ที่ไหนเหมือนกับเราบอกเอาสติมาแนบอยู่กับลมและจิตอยู่ไหนล่ะเนื้อแท้และสติกับจิตก็อันเดียวกันเพราะเราไปฟังว่าเป็นจิตเป็นอะไรขึ้นมามากมายมีใจมีสารพัดอ่ะทำไมขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าก็ย่อเหลือรูปกับนามมีสองอย่างแค่นั้นนามก็เหมือนรูปเนี่ยเห็นไหมนามก็หมายถึงจิตหมายถึงขันธ์สี่ขันธ์ทำไมทีนี้ว่าจิตมีอันเดียวแต่มาทำไมพระพุทธเจ้าบอกมีจิตในจิตฮะเห็นไหมกายก็ว่ามีกายจิตกับกายเห็นไหมรูปกับนามทำไมบอกกายในกายจิตในจิตฮะเห็นไหมเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสมาธิฐิก็เป็นสองเหมือนกันสมาธิฐิคือความเห็นถูกของขั้นปุถุชนเห็นไหมแล้วก็อริยชนเห็นไหมมันต่างเหมือนศีลก็ต่างศีลของปุถุชนก็ศีลรักษาได้จากกายกับวาจาจริงไหมเพราะว่าจิตเนี่ยรักษาไม่ได้หรอกถ้าไม่เป็นสมาธิถ้าไม่มีสมถะสมถะเนี่ยมันจะรวมเอาศีลไปด้วยเห็นไหมนั่นคือศีลของอธิศีลที่เรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเห็นไหมมันมีสองระดับเหมือนกับเรามีสมาธิเนี่ยเห็นไหมจิตเราไม่ส่งออกนอกมันก็เป็นศีลในตัวทำไมหลวงตาถึงพูดว่าศีลของขั้นปุถุชนคือเหมือนกับเรามาใส่เป็นแม่ชีเนี่ยเป็นพระเป็นนักบวชมาทำเนี่ยเราก็จะรักษาแต่กายกับวาจาเห็นไหมที่ที่เป็นศีลแต่ว่าจิตเรายังคิดไปตำหนิเบียดเบียนคนอื่นเห็นไหมนั่นคือมันเข้าไม่ถึงจิตศีลเข้าไม่ถึงจิตนั่นเองนั่นแหละเรียกว่าศีลขั้นปุถุชนนะถึงจะบวชยังไงมันก็ไม่บวชกับเราหรอกความคิดเนี่ยจริงไหมไม่รู้มันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้จริงไหมนั่นแหละจิตเราส่งออกนอกยังไปรักไปชังไปบ้านมันเห็นไหมไปนอนกับลูกกับเมียกับผัวใครก็ไม่รู้จริงไหมอันนั้นเรียกว่าจิตยังเข้าไม่ถึงศีลศีลยังเข้าไม่ถึงจิตที่เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนเป็นสมาธิสมาธิหรือสมถะมันจะรวมเอาศีลไปด้วยสติก็จะกลายเป็นตัวปัญญาหรือจิตไหมที่จริงศีลสมาธิปัญญาถึงเป็นมรรคของอริยะไม่ใช่มรรคแปดของปุถุชนมรรคที่แท้จริงก็คือศีลสมาธิปัญญา นั่นแหละเข้าถึงศีลสมาธิปัญญานั่นแหละหรือเข้าถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานั่นแหละถึงจะเข้าถึงมรรคที่แท้จริงถึงจะรู้จักมรรครู้จักทางที่แท้จริงเพราะเพราะฉะนั้นอริยสัจสี่เนี่ยอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธจริงไหมอ่าก็เลือกเอานะไม่ได้ว่ากันชอบแบบไหนก็เลือกเอาเด้ออืมถ้าอยากเพลิดเพลินอยู่ในความที่เรียกว่าสุขก็ตามใจจริงไหมล่ะถ้าอยากพ้นออกจากใจจากเหตุจากทุกข์จริงๆอยากพ้นออกจากโลกจริงๆก็ขาดใจขาดใจจนใจบางลงจนไม่มีใจนะพอไม่มีใจมันก็ไม่มีเหตุไม่มีเหตุอ่ะมันก็ไม่มีผลเพราะเหตุนี่แหละคือตัวต้นแห่งผลสิ้นเหตุนะผลจะมีได้ยังไงจริงไหมในเมื่อไม่เกิดมันก็ไม่ดับเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรก็ตามทำอะไรก็ช่างนะอ่าหลวงตาพูดที่พูดออกมาเนี่ยไม่ใช่พูดไปเบียดเบียนตำหนิติเตียนใครไม่ได้ไปกระทบใครแต่การพูดเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆคนอันนั้นไม่เป็นปัญหาหรอกนะแต่ศาสนาพุทธเราสอนอย่างนี้ไม่ได้สอนให้ไปไปไหว้อะไรก็ไม่รู้จริงไหมคนเราเนี่ยมันก็แปลกสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้กลับไปเชื่ออย่างนี้สิ่งที่เหมือนกับผีเนี่ยอย่างเงี้ยเทวดาอย่างเงี้ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราไม่เคยเห็นเรากลับบอกอย่าลบหลู่เห็นไหมอย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เราจะใช้โวหารตัวนี้ไม่เชื่อแล้วจะไปไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยจะให้เชื่อได้ยังไงมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดมากนะหลวงตาไม่เห็นด้วยหลวงตาก็บอกไม่เห็นด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าท่านไม่ดีนะมันคนละเรื่องคนละประเด็นแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่เห็นด้วยใจเราไม่เห็นด้วยแต่เราบอกว่าเห็นด้วยเนี่ยยิ่งเลวร้ายเลยนะจริงไหมงั้นเราก็เป็นคนกลับกอกมายาสิพวกเรากลับเป็นคนที่ชอบหลอกตัวเองโกหกตัวเองไปวันๆว่าสุขฮะว่าเพลิดเพลินว่าดีว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่หลอกตัวเองไปแต่หลวงตาบอกว่าคนที่หลอกตัวเองนะเป็นคนที่น่ารังเกียจมากฮะหลอกตัวเองไปวันๆเพราะศาสนาพุทธเราให้เป็นคนที่มีสัจจะมีศีลนะมันก็เป็นเรื่องยากนะ
มีคำถามจากคุณกรรมฐานนะคะ ถามว่ากราบขอความเมตตาหลวงตาแนะนำการเดินจิตแบบปัญญาวิมุตติให้หน่อยครับผม
เดินจิตยังไงล่ะมันเป็นภาษาเดินจิตการเดินจิตจิตมันจะไปเดินได้ไงมันไม่มีรูปมีร่างไม่มีล้อเหมือนรถนะเดินการเดินจิตเนี่ยเป็นวาทกรรมเป็นโวหารตัวนึงที่จิตจิตเนี่ยคือการต้องตามรู้มีสติแค่นั้นแหละนั่นแหละคือปัญญาวิมุตติจริงไหมมีความรู้สึกตัวเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะเพราะจิตเนี่ยเราต้องตามรู้มันไม่ใช่ไปเดินมันจริงไหมอันนั้นเป็นโวหารการคำว่าเดินจิตเราต้องหยุดที่จิตไม่ใช่ไปเดินจิตถ้าพูดตรงๆต้องอบรมจิตเห็นไหมอบรมกายอบรมจิตเห็นไหมพระพุทธเจ้าพูดจะไปเดินจิตได้ยังไงจะจะพูดนะแต่คนจะพูดวาทกรรมยังไงมันก็ไม่ผิดหลวงตาพูดเลยพระเอาพระพุทธเจ้าเลยอะอบรมกายอบรมจิตอะแล้วจะไปถ้าไม่ได้พูดว่าเดินจิตอะเพราะจิตมันมันไม่มีรูปร่างมันเป็นนามนามธรรมถ้าอยากเห็นจิตเด่นชัดที่สุดก็คือดูความคิดนั่นแหละที่เห็นเด่นชัดแต่เขาบอกว่าที่มากระทบที่เกิดอารมณ์เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จิตอันนั้นมันใช่อันนั้นเป็นเวทนา เป็นอารมณ์ไม่ใช่ไม่ใช่จิตใจไหมอย่างอะไรมากระทบมันเกิดเนี่ยมันเป็นอารมณ์จริงไหมแต่ถ้าเราไม่ปรุงต่อล่ะอารมณ์นั้นก็จะค่อยๆดับไปชีวิตที่ดีขึ้นต่างหากจริงไหมไม่ใช่อยากไปเรียอะไรเอาเงินเขายี่สิบบาทสามสิบบาทร้อยบาทมาเขาเดือดร้อนไหมล่ะเขาจะเบียดเบียนแล้วจะไปพูดวาจกรรมแบบอ่ะเอาสวรรค์เอาอะไรไปขายให้เขาสอนเพลิดเพลินให้ไปสวรรค์นั้นศาสนาพุทธไม่ได้สอนอย่างนั้นถ้าเรามองดีๆแล้วทำไมหลวงตาถึงบอกว่าทำไมหลวงตาถึงไม่เรียอะไรชาวบ้านเขาหลวงตาก็จะกลับมองว่าเป็นพระเราเป็นพระเนี่ยเป็นสงฆ์เนี่ยเป็นเนี่ยเราควรจะมองเห็นความเดือดร้อนเราไม่เบียดเบียนเราไปช่วยเหลือเขาไม่ดีกว่าหรือจริงไหมไม่ต้องถ้าไม่ไปช่วยเหลือเขาก็อย่าไปเบียดเบียนเขาจะไปดึงของเขามาจริงไหมถ้าเราทำไม่ได้ก็อย่าไปเบียดเบียนเขาดีกว่าจริงไหมอยู่เฉยๆนั่นก็เป็นการช่วยเขาจริงไหมล่ะถ้าช่วยได้ก็ช่วยไปถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่ใช่ไปทำลายเขาเนี่ย ทำไมสิ่งที่พระควรทำควรมองทำไมไม่เห็นตัวนี้เราก็ว่าฮะจริงไหมเขาเอาข้าวมาใส่บาตรให้กินก็ถือว่าเป็นกุศลแล้วจริงไหมล่ะที่เขาจะเอาแย่งออกจากปากลูกปากเต้าเขามาใส่บาตรให้เรากินจริงไหมทำยังไงล่ะเราจะตอบแทนเขาได้นะจริงไหมล่ะถ้ากูเบียดเบียนไอ้หนึ่งอย่างเงี้ยเออกูเบียดเบียนมันไม่เดือดร้อนเนี่ยจริงไหมจริงไหมล่ะคิดคิดดูดิบางคนเนี่ยเดือนละแสนเขาก็ยังไม่เดือดร้อนจริงไหมนี่มึงไปเอากับเขาสักสองสามร้อยดูสิลูกเต้าเขาจะกินอะไรจริงไหมเนี่ยเราต้องมองเลยว่าเออนั่นแหละเป็นผู้เบียดเบียนไหมล่ะเพราะฉะนั้นนักบวชเลยเป็นผู้เบียดเบียนนะที่สอนว่าเป็นผู้ไม่เบียดเบียนแต่การกระทำกับความประพฤติกับไปเบียดเบียนอย่างนั้นมันไม่ใช่วิถีวิสัยของสมณะสารูปเลยจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าคิดอย่างนี้ไม่เป็นเหมือนหลวงตาพูดว่าขยันแบบจนๆเพราะแนวคิดแบบจนเข้าใจไหมขยันยังไงก็ไม่รวยถ้าคิดแบบนี้เหมือนหลวงตาพูดถึงเรื่องครอบครัวหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไปขนทรายเนี่ยขนทรายอยู่เกือบเดือนเกือบสองเดือนเลยซ้ำไปรถอีแต๊กรถไถนาเนี่ยไปขนเอาใส่กระสอบมาทั้งลูกทั้งเมียไปขนตอนเย็นตอนเช้าไปขนมาเนี่ยมาขนทรายแล้วประมาณได้สูงสุดก็ไม่เกินสองคิวเขาบอกได้ใช้ใช้ทรายฟรีแต่หลวงตากลับมองว่านั่นแหละคือทรายที่แพงที่สุดจริงไหมทรายคิวหนึ่งก็ไม่เกินสามร้อยอย่างมากก็สามร้อยห้าสิบอ่ะสองคิวก็เจ็ดร้อยอ่ะจริงไหมแต่มึงทำให้เวลาไปตั้งเดือนกว่าแล้วมึงไม่ได้ลงทุนไงค่าน้ำมันรถค่าแรงงานลูกเมียที่ไปขนขึ้นมันฟรีตรงไหนนั่นคือความขยันแบบจนๆจริงไหมเราควรจะให้ความรู้เขาด้วยด้านนี้ด้วยให้สติปัญญาจริงไหมล่ะไม่ใช่มาวัดเรามาทักอุ้ยอีเนี้ยมึงต้องสะเดาะเคราะห์นะอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกคนพาลแหละแต่ที่มาหาพระเนี่ยจะได้ความสบายใจได้ความโปร่งใสได้ความเบาสบายได้บุญด้วยได้กุศลด้วยเห็นไหมกลับไปต้องไปแก้อย่างนั้นแก้อย่างเงี้ยมีพระที่ร้อยเอ็ดมีโยมที่ร้อยเอ็ดวันนั้นเขาขึ้นบ้านใหม่นิมนต์พระไปได้ไปทักว่าเนี่ยทำบ้านผิดนะโยมก็ทำยังไงล่ะพระก็บอกไปนิมนต์พระมาเจ็ดวัดนะเพื่อมาฉันข้าวแล้วก็สวดมนต์อะไรประมาณนี้โยมคนนั้นเขาก็ทำตามเขาเชื่อพระทำยังไงเขาก็ยังไม่สบายใจอยู่ทำไปมนมาเจ็ดวัดเก้าวัดแล้วก็ยังยังทุกข์ใจอยู่ฮะยิ่งซ้ำซ้ำร้ายผัวเขาก็ถูกรถชนตายขนาดทำบุญแล้วเขาก็ยิ่งเชื่อไปใหญ่ว่าเป็นเพราะสร้างบ้านฮะไม่ไม่ถูกเนี่ยทีนี้ลูกชายเขามาบวชกับหลวงตาไงเขาก็เลยพูดเรื่องนี้ให้ฟังเขาก็เลยนิมนต์หลวงตาไปบ้านโอ้ยบ้านเขากระเบื้อง ติดอย่างดีเลยมุงกระเบื้องปูกระเบื้องติดถึงติดแอร์ถึงมีฝ้ามีอะไรพระองค์ไหนพูดว่ามันไม่ดีวะป่าพากูไปหน่อยบ้านมันดีออกสร้างหมดเป็นล้านยังไปบอกบ้านเขาสร้างไม่ดีอยู่มันรั่วตรงไหนมันอะไรตรงไหนกูก็วางมันดีมันถูกต้องที่สุดเลยเนี่ยจริงไหมเขากลับสบายใจขึ้นมาไม่ต้องไปแก้ไปสะเดาะเคราะห์หรอกพระองค์ไหนมาพูดที่ยังบอกกูนะกูจะตบปากบอกแหมทำให้เขาเดือดร้อนเสียเงินเสียทองปุ๊กใจอ่ะเห็นไหมอันนี้เขาเรียกคนพาลไม่ใช่บัณฑิตเห็นไหมคบแล้วมีแต่ทุกข์มีแต่ความเสียหายไม่ได้เกิดปัญญาอะไรเลยมีแต่ทางไสยศาสตร์อันนั้นคิดดูสิวันนี้ก็มีคนถามว่าเนี่ยมีข่าวหนึ่งออกมาที่เขื่อนสิรินธรลำน้ำโดมโยมนิมนต์ไปลอยแพไปขึ้นแพอำเภอสิรินธรเรา <laughs> เขาก็นึกว่ากูอยู่ในบนแพด้วยเพราะเห็นยืนสูบบุหรี่กูว่าเขาก็ถามว่าผิดไหมกูบอกมันไม่ผิดหรอกขึ้นแพจริงไหมแต่มันผิดที่พระไปยืนอยู่อย่างกับแจ็คดอสันกับรถ <laughs> จริงไหมในไททานิกมึงเห็นไหมนั่นแหละมันไม่เหมาะสมแต่ถามว่าผิดวินัยมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะโยมนิมนต์ไปจริงไหมแต่ความอ่าแสดงอาการที่ไม่เหมาะสมอย่างนั้นก็มีอ่าอยู่ดีๆเขาพาพระไปล่องแพมันก็แปลกนะกูกูไม่ไปหรอกกูกูกลัวตกน้ำ <laughs> แล้วแต่มุมมองก็แล้วกันที่จริงถ้ามุมมองว่าผิดก็ผิดถ้ามุมมองว่าไม่ผิดก็ไม่ผิดเพราะว่าไม่มีวินัยห้ามไว้อะไรจริงไหมล่ะแล้วแต่แล้วเรียกว่าโลกาวัชชะโลกเขาติเตียนก็โลกติเตียนต่อไปก็อย่าทำเห็นออกข่าวเหลือเกินทีเรื่องดีๆไม่ค่อยออกข่าวนั้นกับพระเนี่ยพระสายเปย์เห็นไหมอยู่ปาร์ตี้อยู่ในกุฏิอย่างนี้โอ้โห ดังเหลือเกินตอนนี้คนดูทีเอาสี่พันห้าพันออกกุเทศจนคอจะแตกคนดูสี่ร้อยแหม เห็นไหม มันขายไม่ได้เนาะ นี่เห็นไหมมันมันศาสนามันเป็นเรื่องของพวกเรานะฉะนั้นไสยศาสตร์มันใช่ไม่ใช่พุทธศาสตร์